สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องตองพรพรหมครับอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ ความเสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ สิบเอ็ด จังหวัดครับเสี่ยงภัยวันนี้ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกห้า ดูรายละเอียดครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับซึ่งที่เว็บไซต์ข่าวกรมอุตุนิยมวิทยาเขาได้ขึ้นแผนที่แสดง แสดงแผนที่นะครับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ ถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ เสี่ยงภัยก็อยู่ที่ ภาคใต้ครับ สิบเอ็ด จังหวัดครับ ที่ สีแดงครับมีโอกาสที่จะเสี่ยงภัยฝนตกหนักมากสีเหลืองมีโอกาสฝนตกหนักครับก็เริ่มที่ เสี่ยงฝนตกหนักมากนะครับก็มีที่ นราธิวาสนะครับยะลาปัตตานีสงขลา สตูลพัทลุงตรัง นครศรีธรรมราชกระบี่นะครับ เสี่ยงสูงสีแดงครับฝนตกหนักมากแล้วก็ฝนตกหนัก มีที่จังหวัดพังงา สุราษฎร์ธานี รวมทั้งสิ้นก็สิบเอ็ดจังหวัดนะครับ ตามที่กล่าวมานี้ครับ ก็ระมัดระวัง น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวภาคใต้ในแถบจังหวัดที่สีแดงนี้แหละครับทราบว่าหลายพื้นที่ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ นะครับ ก็ยังมีน้ำท่วม แล้วก็ยังมีฝนตกอยู่นะครับ เป็นกำลังใจให้เหตุการณ์ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับแล้วก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ